ทุกคน นี่คือลูกเห็บนะทุกคนเนี่ย เมื่อกี้หมวยนั่งอยู่ใน greenhouse เห็บมันตกทุกคนดู ลูกเห็บนะคะเนี่ย พื้นนี่ขาวเลย เนี่ยทุกคนดูนะ ดูนะคะ เห็นไหม ก้อนใหญ่มากเลยอะลูกเห็บ เนี่ยทุกคนอยู่ๆก็ลงมาโหกระหน่ำเลย เห็นไหมคะ โอ้ย เห็บลง ลูกเห็บลงค่ะ นี่ดูข้างในนู้นก็ขาว เต็มด้วยลูกเห็บนะคะหนาวทุกคนปิดก่อน โอ้ <laughs> เมื่อกี้อะกำลังปลูกมะเขือเทศนะคะ เนี่ยกำลังปลูกมะเขือเทศเนี่ยค่ะ 4-5 ต้นนะคะ อยู่ๆก็ตกลูกเห็บตกลงมาทุกคนดูนะ เนี่ย <laughs> ค้างอยู่ที่ถุงอ่ะ โอ้ ขาวเต็มไปหมดเลย เอาเริ่ม <laughs> ละลายแล้วทุกคน เห็นไหมคะ เห็บค่ะ เห็บ ลูกเห็บ ลูกเห็บนะคะ ทุกคนดู เนี่ย ตอนนี้ก็ยังตกลงมาอยู่ เห็บตกนะคะทุกคน เนี่ย ลูกใหญ่มาก โอ้อะ เนี่ย ค้างอยู่ข้างบนเนี่ยทุกคน <laughs> ลูกเห็บค่ะ ลูกเห็บ ขาวเลย ตอนนี้ก็ยังลงมาอยู่นะคะ ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมด ตกลงมาเรื่อยๆ อากาศนี่ วันที่ 11 นะคะ พฤษภานะ ปี เท่าไหร่อะเขาเรียกอะไร ปี 2020 นะคะ